มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกินเด้อพี่น้องมื้อนี้
ตัก ตักเอาแล้วก็เอาผักกะแยโรยหน้า
มึงว่าอันนี้อันสิลาบเนื้อลาบเนื้อลาบเนื้อมีหมอนกำลังใส่ข้าวอันนี้ลาบเนื้อลาบเนื้อบ้านเฮาล่ะจ้าแล้วก็ผักหอมใส่จักหน่อยอันนี้ข้าวเหนียวกำลังร้อนๆเลยโอ้ลาบเนื้อลาบเนื้อต่อไปก็สิเป็นเมนูอ่อมไก่เด้อจ้าผักนี่ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสิไปใส่อ่อมไก่เนาะอันนี้ก็ต้มน้ำไว้อ่อมไก่แล้วจ้ะเนี่ยข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ยพุ่นน่ะ
ใส่หอมหลายๆ
อืมอันนี้ลาบใส่หอมได้หลายพุ่นน่ะ
ไป
ก็สิประมาณนี้เนาะใส่หม้อแล้ว
มาออมไก่นี่ไก่ออมตัวหนึ่ง
ไก่สิเตรียมอ่อมน้ำฟดลวกๆเลย
ใส่ไม่สุก
มานี่ก็ต้มหน่อไม้ไว้เต็มหม้อเอเล่พี่น้องทนกินว่าหน่อไม้ยามนี้ก็หลายพี่น้องเอ้ยกับข้าวกับน้ำมื้อนี้
ใหม่เยอะ
นี่ก็ตำเครื่องแกงบักพริกไปใส่อ่อมไก่เอาแบบเผ็ดๆแซ่บๆเลยใส่เลยเนี่ย
ตักใส่เลย
ใส่เลยเครื่องปรุงเด้อจ้ะเครื่องแกงใส่เครื่องได้หลายมันค่อยแซ่บตามด้วยเทไก่สับไว้แล้วเต็มหม้อเอเล่พี่น้องไก่ตัวหนึ่งว้าเดี๋ยวตักเครื่องแกงเบิดก่อนกับข้าวแบบบ้านๆเด้อพี่น้อง
หนึ่งหวด อืมเกลือเทลง
ไก่หม้อเลยใส่ข้าวเบื่อเข้าไป
คน
โอ้ยบาดนี้อ่อมไก่สดหวบๆพี่น้องเอ้ยหม้อบักใหญ่ผู้ใดอยากกินข้าวกินน้ำก็มากินนำกันเด้อข้าวก็นึ่งหวดบักใหญ่พุ่นน่ะเอา
ใส่ปลาอีก
ผัก ผักนี่ก็ลวกลวกเอาน้ำหื้นมันออกแล้วจ้ะจั่งใส่อันถ้าแม่นซั้นใส่ใส่ไปเลยมันสิเหม็นเขียวเนาะพี่น้องเนาะอ่อมไก่แม่ครัวเด้อจ้ะแม่ครัวเป็นลูกมือเฮ็ดกับป้า
อุ้ยเนื้อไก่เยอะแยะ
เนื้อไก่เยอะแยะ
ตัวใหญ่หลาย
<laughs> อืมนี่ล่ะมันจั่งแซ่บทันได้ใส่ข้าวข้าวสิไหม้หม้อเด้
นี่ใส่ให้แล้วคงจะง่ายหน่อย
ผักอีตู่อยู่ไสเอาไว้เตรียมพร้อมแล้วบ่
เตรียมแล้วนี่เสียน้ำแล้ว
อันนี้ก็เป็นผักชีผักชีกับผักอีตู่ใส่พร้อมกันเลยกำลังซาวขึ้น
สะเด็ดน้ำก็ใส่
อ่าสะเด็ดน้ำก็ใส่ผักชีเวียงจันทน์จ้ะ <laughs> ผักชีลาว
แซ่บ
กับข้าวมื้อนี้แซ่บว่าซั้น เฮ็ดหลายอย่างหลายแนว คนลาบต่อ โอ้ ทนกินบ่แนวนี้
ใส่ในสดกันสิเผย
<laughs> มีแบ่งให้พี่ให้น้องนำเด้อ เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องนำ ตักใส่ถุงไว้ แบ่งให้ผู้เพิ่นเฮ็ดงานนำ เฮ็ดหลายหลายนะ หลายโพดแล้ว กินบ่เบิดดอก มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ตักแบ่งพี่แบ่งน้องก็กินข้าวเด้อบัดนี้จ้า